และแล้วก็เกิดขึ้นจริงครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่เป็นเกมล่าสุดนะครับ ซึ่งอาจารย์นกกระจิบนะครับ เจอกับพี่ต้นวัดนกนะครับ วันนี้เกมนี้แผ่นที่1นะครับ เกมนั้นจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาดูเกมที่น่าสนใจกันครับ และวิเคราะห์ AI ท้ายเกมด้วยกันนะครับ เริ่มเลยครับ จังหวะเปิดมาครับพี่ต้นวัดนกหมากขาวเปิดก่อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนั้นฝั่งสีแดง สีขาวเปิดโคนครับ <coughs> ต้น ขอไปครับสีขาวเปิดโคนอาจารย์นกกระจิบเปิดโคนขึ้นนะครับ เปิดกันขึ้นมาครับลูกหมาก ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะขึ้นทรงกันมาเรียบร้อยครับอันนี้เดินเป๊ะๆเลยนะครับท่านผู้ชม จังหวะอาจารย์นกกระจิบเดินขึ้นชัดเจนครับไม้โยงขวา สีขาวเปิดเป็นเบี้ยคู่กลางครับ น่าจะเป็นโคนคุณพลเดี่ยว สีแดงเดินม้าคู่ครับ จังหวะนี้เอ๊ะน่าแปลกครับสุดยอดเซียนนั้นเดินม้าเทียมนะครับ มาดูครับจังหวะนี้ของพี่ต้นวัดนกเปิดเม็ดขึ้นมาครับ สีขาวนั้นเดินเม็ด สีแดงเดินโคนครับออกมาแล้วครับม้าเทียมโคนในผล ตามนี้สีขาวเปิดโคนครับต่อไปเปิดม้า สีแดงเปิดโคนขึ้น สีขาวเดินม้าขึ้นมาครับม้าเทียม ต่างฝ่ายต่างเดินม้าคู่ทั้งสองท่านนะครับจังหวะนี้สีแดงเปิดเบี้ยพิฆาตครับอีเหนาแทงกลิด สีขาวรับด้วยโคนครับ สีแดงจัดเข้ามาอีกตัวครับไปกินสี่ โคนให้ผลเต็มรูป สีขาวกินตัด หวังสร้างแท่นเม็ด สีแดงใช้ม้ากินคู่กินโคนครับ สีขาวสร้างจังหวะโจมตี ถูกคู่กินก่อนตาเดินของหมากสีขาว ขึ้นโคนมาผูกเอาไว้ครับ นี่คือจุดอ่อน จังหวะนี้สีแดงเดินเบี้ยครับ สกัดเม็ดของสีขาวไม่ให้ขึ้นมาทำเกมได้ เกมนี้น่าสนใจครับ สีแดงนั้นทิ้งตัวขึ้นมาก่อนนะครับ สีขาวยัด สีแดงผสมตัวหมากขึ้นมาโจมตีอย่างต่อเนื่องครับ และจังหวะนี้สีขาวเดินเปิดสามเบี้ยครับเนี่ยครับคลื่นตะลุมพุก สีแดงนั้นขึ้นขุนใส่เลยครับดูครับหมากสไตล์บูครับ ใช้ขุนพุ่งเข้าชน ยอมตายไม่ยอมสยบครับต้นวัดนกเปิดเบี้ยขึ้นมาอีกที่จังหวะทิ้งยอหญิงสี่ สีแดงรับด้วยอีเหนาแทงกลิดครับ โอ้โหต้นวัดนกครับซ้ำเข้ามาอีกครับ จังหวะนี้สีแดงเปิดโคนขอไปเปิดเบี้ยขึ้นมาตำแหน่งที่ชอชิงห้า โอ้โหตั้งรับเป็นเบี้ยคู่ครับเบี้ยคู่นี้แข็งแกร่งแล้วครับกินก็เป็นเบี้ยครับกินก็เป็นเบี้ยครับ สีขาวเดินโคนครับตั้งรับอย่างเต็มรูปแบบรับอย่างอิตาลี สีแดงเดินเรือครับถ้าเกิดกินครับถูกส่องครับจูด แต้มนี้สีแดงนั้นเดินเรือมาสวยครับสีขาวยัดหมอนยัดหลัก สีแดงกินเลยครับจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมครับ สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงเปิดเบี้ยครับทำลายฮวงจุ้ย สีขาวกินตัดครับ และดูในตาเดินนี้ให้ดีครับ ตูมครับ โอ้โห ไก่ทองระเบิดถ้ำ สีขาวกิน สีแดงกินรุก สีขาวใช้ขุนกินเลยครับใช้เดียวพันลี้ โอ้โหจังหวะนี้สุดยอดเซียนนั้นใช้โคนรุกเข้ามาครับ และเกมก็เริ่มเป็นฝ่ายของสีแดงย้ำมาเรื่อยๆด้วยการเดินเรือครับ จังหวะนี้เดินเรือครับมายาลาบสะกดทับสีขาวนั้นเปิดเบี้ยครับ เนี่ยครับแต่ไม่กลัวโลกร้อนเลยครับจังหวะนี้ สีแดงรุกครับพญายมข่มธรณี สีขาวเดินขุนครับถอยได้ตาเดียวครับเม็ดขาดแต้มนี้สีแดงยับโอ้โหดูจังหวะนี้ครับ ทำอย่างต่อเนื่องครับบนโถนั่งแท่น สีขาวกินตัดครับ จังหวะนี้ทำให้สีแดงนั้นถ่วงขาออกไปได้ครับเล็กน้อยแต่ สีแดงใช้เรือกินเม็ดเลยครับท่านผู้ชมครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับกับแต้มนี้สีขาวใช้เบี้ยหงายกินโคน ตาเดินของหมากสีแดงครับสีแดงเดินจังหวะนี้ครับ เรือตำแหน่งที่ งองูแปด เนี่ยครับ ไกลทองข้ามห้วย ตาเดินหมากสีขาวเดินเรือผูกครับที่งองูหนึ่ง สีแดงซ้อนเรือคู่กินมาครับ จังหวะนี้ม้าของสีขาวขาด สีขาวย่อเรือขึ้นมาผูกครับย่อเขาพระสุเมรุ สีแดงจำถ้าแต้มนี้กินเรือขาดครับ และสีขาวก็กินครับดีกว่าเสียม้าครับแต้มนี้ต้นบรรนบบอกว่าเขาเก่งมามีโอกาสสอกสวนได้ครับแต้มนี้สีแดงกินโต้ และตูมครับองคตควงพระขันครับ จังหวะนี้สีแดงหลบขุนแบบแผ่วเบามากครับแต้มนี้ สุดยอดเสียน สีขาวเปิดเบี้ยครับ สีแดงเดินเม็ด แต้มนี้สีขาวเดินมากลับตำแหน่งที่ชอชิงสัก สีแดงเดินเม็ดอีกและจังหวะนี้ครับ สีขาวครับ ขยายม้าออกมาขู่กินเรือของสีแดงที่ซ้อนอยู่ เรือตำแหน่งที่งองูสามครับโอ้โหดูครับแยกธาตุ สีขาวเดินมาครับบังฟันวิรุณจำบัง สีแดงเดินเม็ดเบียดเข้ามาอีกครับดูเหมือนว่าสุดยอดเซียนนั้น จะกระหายเลือดมากครับตอนนี้ เรือขู่กันเอาไว้ครับสำหรับต้นบดนกเกมนี้พี่ต้นเหนื่อยครับ สีแดงกินตัดเบี้ย ทำลายฮวงจุ้ย สีขาวหงายเบี้ยซ้ำครับเพิ่มกองกำลัง และเรือของสีแดงก็ยัดเข้ามาขู่กินเบี้ยหงายอีกครับ สุดยอดเสียน สีขาวผูกเอาไว้ครับพาลีหลังทวีป สีแดงรุก สีขาวเดินขุนหลบครับแต้มเบียดแม่ไม้ของเทพตรงฝั่ง แต้มนี้ขู่กินครับมีจังหวะโจมตีครับจวบนะครับขุนกินและตีลูกคาดนะครับผม จังหวะการเดินของหมากสีขาวครับ สีขาวเดินเรือออกมาก่อนครับคู่กินเม็ดของสีแดง สีแดงรุก สีขาวหลบขุนครับไกรทองข้ามห้วย ตามเข้ามาอีกครับ สีแดงรุกเข้าไปอีกครับแต้มนี้ ต้นวัดนกครับหลังชนฝาแล้ว ตูมโอ้โหดูครับลงแบบนี้นะครับ ถ้าติดนะครับก็ตูมนะครับ แล้วก็ตูมจนนะครับท่านผู้ชมครับ เกมนี้ครับหมากสีขาว ขอยอมแพ้ครับสำหรับต้นวัดนก โอ้เกมนี้บุกได้อย่างดุเดือดจริงๆนะครับสำหรับสุดยอดเซียน รุนแรงมากครับท่านผู้ชมครับเรามาถอดแต้มช่วงท้ายเกมกันนะครับ มาดูจุดนี้กันนะครับ จุดนี้เองนะครับที่ สุดยอดเซียนนั้นนำม้ากินตัดโคนนะครับ แต้มนี้ครับหลังจากที่สีขาวนั้นนำม้ากินนำขุนกินม้านะครับ สีดำก็เดินเบี้ยขึ้นนะครับ ก็เป็นจุดแตกหักทันที ในเกมนี้นั้น ระบบปัญญาประดิษฐ์จะมีการคิดเห็นยังไงมาดูกันนะครับ แต้มนี้ครับปัญญาประดิษฐ์เดิน นำเบี้ยกินตัดครับติดตารุกอยู่ นะครับในจังหวะนี้ ซึ่งปัญญาประดิษฐ์นั้นบอกว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็ต้องกินเบี้ยนะเอาใช้เบี้ยกินธรรมดา นะครับ แต้มนี้ก็จะหายไปนะครับ ที่จังหวะสุดยอดเซียนเปิด3เบี้ยขึ้นมา แต้มนี้ยังกินรุกไม่ได้นะครับถ้าเกิดกินรุกเนี่ยนำม้าตวัดกินเบี้ยรุกเนี่ย ขาวเนี่ยก็ยังอ่านดูจังหวะนี้นะครับตานี้ยังเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าจังหวะนี้สีดำตวัดกินเบี้ยรุกนะครับเขาก็ใช้เบี้ยกินธรรมดานะครับ แล้วจังหวะนี้ต้องแก้ตารุกก่อนนะครับ ซึ่งจะถูกกินเบี้ยคว่ำฟรีนะครับในจังหวะนี้ AI ก็แก้ได้ดีครับก็เป็นความคิดเห็นอีกทางหนึ่งนะครับโดยระบบ AI นะครับแต้มที่เรากล่าวขึ้นมานั้นก็ไม่ได้มีเจตนาจะมาอวดเก่ง หรือว่าทำตัวเหนือกว่าผู้เล่นนะครับแต่ผมนั้นเปิดทางเลือกโดยการวิเคราะห์นะครับซึ่ง สมาชิกและก็ผู้เล่นเกมหมากรุกทุกท่านเนี่ยก็พอจะเข้าใจเกมอย่างแพร่หลายว่าระบบ AI นั้น เก่งจริงๆนะครับแล้วก็วิเคราะห์ประมวลผลได้ดีนะครับตรงจุดนี้ผมก็เลยคิดว่าการนำ AI มาวิเคราะห์เนี่ยจะทำให้ ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็สามารถกระจายความรู้เพื่อพัฒนาวงการต่อไปได้ ก็ต้องขออนุญาตนักกีฬาทั้งสองท่านมาที่นี้ด้วยนะครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย อินทรี เขกเข่า-Radio